หลังจากที่เราเจอข้อง่ายๆไป3ข้อและ16 17 18ทีนี้มาดูข้อ19เลยข้อนี้ก็ ไม่ยากนะแต่ก็ไม่ได้ง่ายถึงขนาดที่แทนค่าสูตรตอบเนาะเราก็ต้องคิดนิดนึง โอเคข้อ19นะคะโจทย์ถามว่าลูกตุ้มมวล m ยาว ลูกตุ้มมวล m ยาว L ด้วยตก L อีกแล้ว ยาว L แขวนจากเพดาน M กำลังเคลื่อนที่ตามแนววงกลมในระนาบอันนี้พิมพ์ผิดเนาะ ในระนาบ ระดับและเชือกทำมุมเซตากับแนวดิ่งตลอดเวลา จงหาคาบการเคลื่อนที่นี่เขามีรูปมาให้ด้วย นี่เลย นี่ไง มัน เป็นเซตาตลอดเวลาแล้วก็หมุนก็คือเคลื่อนที่เป็นวงกลมแล้วก็เป็นเชือกเป็นแนวดิ่งลงมาอย่างนี้เนาะมี G บ่งบอกให้ว่าเป็นแนวดิ่ง ทีนี้มาดูช้อยกันเขาให้เราหาคาบการเคลื่อนที่ใช่ปะ ก็ข้อ1 2 พายรูท L ส่วน G ข้อ2 2 พาย รูท L ส่วน G cos เซตาข้อ3 2 พายรูท L cos เซตาส่วน G ข้อ4 2 พายรูท L sin เซตาส่วน G แล้วก็ข้อ5 2 พายรูท L ส่วน G sin เซตาเนาะ โอเค เขาให้เราหาคาบการเคลื่อนที่ ใช่ไหมจากรูปนี้ เรามาดูกันเลย วัตถุเคลื่อนที่เป็นวงกลม อย่างนี้เนาะ โอเคแล้วก็เชือกยาว L อันนี้ก็มีน้ำหนัก mg ลงใช่ปะ เวลาที่เรา ทำโจทย์เรื่องเกี่ยวกับการเคลื่อนที่เนี่ย สิ่งแรกที่ต้องทำเลยไม่ว่าจะคิดหาอะไรก็ตามคือแตกแรงให้ครบกันลืมนั่นเอง แรงที่ทำคือ T ใช่ไหมแรงตึงเชือก ซึ่ง สามารถแตกแรงได้เป็น อันนี้มุมเซตาอันนี้ก็ต้องเซตาเหมือนกันถูกปะอันนี้ก็จะเป็น T cos เซตาอันนี้ก็เป็น T sin เซตาเนาะ ทีนี้ มันเคลื่อนที่เป็นวงกลม แล้วในแนวดิ่งเนี่ยมันแบบมีขึ้นลงไหมไม่มีใช่ปะมันเป็นวงกลมเคลื่อนที่เป็นวงกลมในแนวระนาบเนาะจากรูปที่เขาให้มามันก็บอกอยู่นี่ไง เคลื่อนที่ในแนววงกลมในแนวระดับแปลว่า ไม่มีการขึ้นลงขึ้นลงเพราะฉะนั้น เกิดสมดุลแนวดิ่ง สมดุลแนวดิ่งก็หมายความว่า t cos theta เท่ากับ mg ทีนี้มีอะไรอีก เคลื่อนที่เป็นวงกลม แปลว่า มีแรง สู่ศูนย์กลาง มีแรงสู่ศูนย์กลางหมายความว่าไง หมายความว่า แล้วในนี้มีแรงอะไรบ้างที่กระทำกับมันในทิศเข้าสู่ศูนย์กลาง ศูนย์กลางตรงนี้ ก็มีอยู่แรงเดียวที่เราแตกเข้ามาแล้วเราเห็นก็คือ t sin theta ใช่ไหม เพราะฉะนั้น t sin theta มันก็คือแรงสู่ศูนย์กลางเนาะ ซึ่งสูตรของแรงสู่ศูนย์กลางคืออะไร จำได้เปล่า mv square ส่วน r r คือรัศมีวงกลมเนาะ นี่คือสิ่งที่เราได้ ถามว่า เรารู้ค่า t ไหม เราไม่รู้ค่า t ใช่ปะ แล้วทำไงดีล่ะ เราก็เอาสองสมการนี้มาหารกันดิ เพื่อให้ค่า t ตัดกัน เนาะ โอเค เอาสองสมการมาหารกัน เอา1หาร2เลยง่ายๆ สิ่งที่ได้คือ t cos theta ส่วน t sin theta เท่ากับ mg ส่วน mv square ส่วน r t ตัด t m ตัด m ค่าที่ได้หลังจากนั้นคือ cos theta ส่วน sin theta เท่ากับ g ส่วน v square r ก็ตกไปข้างบนเนาะ เป็น gr ส่วน v square ทีนี้ มีใครรู้บ้างว่าเราจะคิดให้เป็นอยู่ในรูปของคาบยังไง จำอันนี้ได้ไหม s เท่ากับ vt v ก็เลยเท่ากับ s ส่วน t แล้ว t ก็เลยเท่ากับ s ส่วน v จะแปลงไปแปลงมาทำไมเนาะ แล้วคาบอะนิยามของมันคืออะไร คือ เวลา ที่ใช้ ใน การ เคลื่อนที่หนึ่งรอบ แล้วการเคลื่อนที่หนึ่งรอบเนี่ย มันก็คือระยะทางเป็นอะไร เส้นรอบวงถูกปะ s ก็เลยเท่ากับ2 พาย r ของวงกลม ส่วน v เมื่อ t คือคาบ เก็ตยัง ทีนี้เราก็เลยหา v ในรูปของคาบได้ยัง เราก็นี่ไง เราได้ t คาบเป็น t ใหญ่เนาะ เท่ากับ2 พาย r ส่วน v แล้วใช่ไหม เราก็จะได้ v เท่ากับ2 พาย r ส่วน t ไง แล้วเราก็เลยเอาอันนี้มาแทนค่าในนี้เนาะ ก็จะได้เป็น cos เซตาส่วน sin เซตาเท่ากับ gr ส่วน2 พาย r ส่วน t ทั้งหมดกำลังสอง จะได้ cos เซตาส่วน sin เซตาเท่ากับ gr ส่วน4พายกำลังสอง r กำลังสอง แล้วก็ย้ายคาบขึ้นมาข้างบนเลย r ตัดเหลือ r ตัวเดียวก็จะได้เป็น gt กำลังสองส่วน4พายกำลังสอง r ทีนี้ทำไงต่อ เราต้องการหาคาบใช่ไหม เราก็ต้องหาทางย้ายคาบให้เหลืออยู่ฝั่งเดียว แล้วก็ย้ายที่เหลือไปอยู่ด้วยกันเนาะ ย้ายข้างเลย เมื่อกี้เราได้อะไรแล้ว เมื่อกี้เราได้ cos เซตาส่วน sin เซตาเท่ากับ gt กำลังสองส่วน4พายกำลังสอง r ใช่ไหม เราก็ย้ายทุกอย่างไปอยู่ด้วยกันกับฝั่งนี้ ได้ cos เซตาส่วน sin เซตา4พายกำลังสอง r หาร g เท่ากับ t กำลังสอง ทีนี้ทำไงต่อล่ะ ทีนี้เรารู้ไหมว่า r คืออะไร เราสามารถหาค่า r ได้ปะคำตอบคือ หาได้ไหม หาได้สิ เพราะว่าเรารู้โจทย์มันให้มาว่าเชือกมันยาว L ใช่ปะเชือกยาว L ใช่ไหม ถ้าปิดมุม ด้านนี้ก็ต้องเป็น L cos เซตาถูกไหม ส่วนสูงวงกลม แล้วถ้าเกิดว่ามาปิดอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ใช่ปิดมุม มันก็คือได้เป็นรัศมี ถูกไหม ก็คือ r ซึ่งมันคืออะไร มันคืออะไร พี่เขียนมันจะมองไม่เห็นเนาะ ลากมาเขียนตรงนี้กัน มันคือ L sin เซตาไง เท่ากับ r เนาะ เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่า r เท่ากับ L sin เซตาได้เลยในนี้ ก็จะได้ cos เซตาส่วน sin เซตา4พายกำลังสอง L sin เซตาส่วน g เท่ากับ t กำลังสองโห คิดแบบมาราธอนมาก sin ตัดกัน เหลือแต่ cos ละทีนี้ ก็จะได้เป็น cos เซตา4พายกำลังสอง L ส่วน g เท่ากับ t กำลังสอง เพราะฉะนั้น t ก็ใส่รูททั้งก้อนนี้เลย ได้คำตอบแล้ว ดูซิ มีตรงกับช้อยข้อไหนไหม ไม่มีเลย เพราะว่ามันดึง2พายออกมาข้างนอกไง เราก็นี่ไง4พายกำลังสองมันก็คือพอถอดรูทออกมามันก็ได้2พาย ก็ได้ t เท่ากับ2พายรูท L cos เซตาส่วน g ไหน2พายรูท L cos เซตาส่วน g ต้องกับข้อ3เพราะฉะนั้นข้อ19ก็ตอบข้อ3เนาะ สิ่งที่ควรรู้ในข้อนี้ก็คือคิดคณิตศาสตร์ให้เป็นนั่นเองนะคะ <laughs> แล้วก็นี่เลยสมดุลแนวดิ่ง เราควรจะสังเกตได้เพราะว่าเขาบอกว่ามันเคลื่อนที่ในแนวระดับใช่ปะวงกลมในแนวระดับ เพราะฉะนั้นไม่มีแรงรับในแนวดิ่งก็ต้องเป็นศูนย์เพราะวัตถุมันไม่ได้เคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงถูกปะ เราก็เลยจับ T cos มาเท่ากับ mg แล้วการเคลื่อนที่วงกลมมันต้องมีแรงสู่ศูนย์กลาง ซึ่งในที่นี้แรงที่ทำกับ มวลในแนวระดับเนี่ยก็มีแค่ T sin เซตาเพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่า T sin เซตาคือแรงสู่ศูนย์กลาง ก็เลยจับมาเท่ากัน ทีนี้ เราต้องการหาคาบ เราก็ทำยังไงก็ได้ให้ได้คาบโดยการ แก้สมการเลขไปมานั่นเอง เราก็เริ่มจากเอาอันนี้มาหารกัน เพราะเราไม่รู้ค่า t พยายามกำจัด ตัวแปรที่เราไม่รู้ออกก่อนก็คือ t ใช่ไหมเอามาหารกันเพื่อให้มันตัดกันเนาะ แล้วเราก็คิดเลข แก้สมการมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเริ่มจากฝั่งนี้ก่อน แก้มาเรื่อยๆเรื่อยๆปุ๊บ ได้คำตอบนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะนิยามของคาบเราต้องรู้นิยามของคาบด้วยนะ คาบคือ เวลา ที่ใช้ ใน การเคลื่อน ที่1รอบ ซึ่ง1รอบ ในข้อนี้ ระยะ ทาง เท่ากับ2พาย r เพราะว่ามันเป็นวงกลมก็เลยเป็นเส้นรอบวงใช่ไหม1รอบกลับมาที่เดิม โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ19ตอบข้อ3เนาะ2พายรูท L cos เซตาส่วน g นั่นเอง